สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆชาวนาทุกท่านนะครับ วันนี้เราก็ มาให้ความรู้เกี่ยวกับเรื่องการสะสมอาหารในนาข้าวหรือว่าในต้นข้าวนะครับ การสะสมอาหารในต้นข้าว มันมีรูปแบบสะสมแบบไหน แล้วก็มันเริ่มสะสมกันตั้งแต่ตอนไหน เดี๋ยววันนี้เราอธิบายให้ฟังนะครับ โดยใช้แปลง 85 ทำเปียกสลับแห้งแปลงนี้เป็นตัวอธิบายให้นะครับ ส่วน 5451 คงไม่อธิบายแล้วนะครับ ลักษณะข้าวก็ น่าจะเริ่มเห็นภาพไปเยอะแล้วนะครับ เราเอา 85 แปลงที่ขึ้นละเม็ดมาดีกว่านะครับ นี่คือแปลง 85 นะครับ ขึ้นละเม็ด หรือขึ้นตายจาว หรือว่าพันธุ์ข้าวห่วยพันธุ์ข้าวไม่ดี ลักษณะก็เดินกอเดินทุกอย่างดีปกติ นะครับ แล้วแปลง 85 แปลงนี้ก็เป็นดินทรายแท้ด้วย ดินทรายแบบจริงๆเลย ไม่มีร่วนไม่มีอะไรผสมนะครับทรายจริงๆ มาเดี๋ยวเรามานั่งเรียนรู้กันนะครับ มาเดี๋ยวผมจะอธิบายเรื่องการ สะสมอาหารของต้นข้าว แล้วก็ให้ความรู้เพิ่มด้วยสำหรับการที่ว่าข้าวในฤดูหนาวเนี่ยมันจะแจ้แคะกันใช่ไหมครับ ก็คือถึงมันจะเดินกอได้ดีได้สวยแค่ไหนก็ตาม ถ้าต้น มัน มีลำต้นที่ใหญ่หรือว่าต้นเนี่ย กอใหญ่ต้นใหญ่แต่ใบมันไม่ค่อยไป นะครับ อย่างแรกก่อน ข้าวเนี่ยมันจะเริ่ม กินปุ๋ยนะครับตั้งแต่ช่วง 20 วันแรกนะครับ กินปุ๋ยเริ่มตั้งแต่ 20 วันแรกนะครับ ฉะนั้น เมื่อมันเริ่มกินปุ๋ยตั้งแต่ 20 วันแรกในช่วงอากาศหนาวปั๊บเนี่ย เราควรใส่ปุ๋ยอะไรให้มันครับผมต้องถามก่อนว่าเราควรใส่ปุ๋ยอะไรให้ข้าว 20 วัน ถ้าเป็นคนที่ชอบไนโตรเจนเป็นหลักก็จะบอกว่าใส่ไนโตรเจนเพียวๆสิ มันจะได้เร่งต้นเร่งใบ แล้วก็เร่งทุกสิ่งทุกอย่าง ก็เราก็ไม่แย้งนะครับว่ามันผิดมันก็เป็นเรื่องของการใส่ไนโตรเจนมันก็ถูกครับ ถูกในที่นี้ก็คือ การใส่ไนโตรเจน เข้าไปเพียวๆ ในรอบแรกเนี่ย ไนโตรเจนจะไปทำการดึงนะครับดึงตัวกลางกับตัวท้าย จากฤดู กาลที่แล้วที่ตกค้างอยู่ครับ ก็คือมันมี NPK ใช่ไหมครับ NPK คุณใส่แต่ N มันก็จะไปทำหน้าที่ ดึง P กับ K มาใช้ในรอบที่แล้วเพราะว่าอย่าลืมข้าวทุกสายพันธุ์ ใช้ NPK ครบนะครับไม่ใช่ใช้แต่ไนโตรเจนอย่างเดียว และข้าวก็ไม่ได้ใช้ตัวกลางกับตัวท้ายอย่างเดียว ซึ่ง มันจะต้องใช้3ตัวแต่ใช้ไนโตรเจนมากกว่าทุกตัวและไนโตรเจนจะเป็นตัวที่นำอาหารไปสะสมไว้ในลำต้น เข้าใจยังครับ ฉะนั้นเราไม่รู้หรอกครับว่าตัว N เรามีมากน้อยในนาแค่ไหน P เรามีน้อยมีมากแล้วก็ตัวสุดท้ายคือ K เรามีน้อยมีมากยังไงวิธีสังเกตนะครับ ถ้านาเรา มีไนโตรเจนน้อยนะครับ อย่างแรกที่เราสังเกตได้เมื่อข้าวเรามีไนโตรเจนน้อย ข้าวจะมีลักษณะแบบนี้เลยนะครับถ้ามี K น้อย อ๋อไม่ใช่นะครับถ้ามี N น้อยก็คือใบธงข้าวเราหรือว่าปลายใบข้าวเรามันจะแจ้ แจ้ก็คือใบข้าวไม่งวย นะครับใบข้าวตั้งตรง แล้วก็ออกใบสั้น นะครับนี่เรียกว่าข้าวขาด N นะครับ ตัวที่สองเมื่อข้าวมี P กับ K เยอะ ข้าวมันจะแตกกอ ผิดปกติแตกกอเยอะแต่ใบไม่มีคุณเคยเห็นข้าวแตกกอเยอะใบไม่มีไหมนั่นแหละครับเรียกว่ามันมีตัวกลางเยอะเพราะระบบรากมันดีระบบกอมันดีนะครับส่วนคนไหนที่ข้าวมีตัวท้ายเยอะ ก็คือ K ถ้ามีตัวท้าย K เยอะข้าวยิ่งหนักเลยครับไอ้นี่มันจะเหลืองเลยครับแต่กอดี กอดี โคนดีลำต้นดีแต่จะเหลืองครับเหลืองตั้งแต่โคนต้นยันปลายใบเลยครับอันเนี้ยต้องบอกตรงนี้ ก็คือมันสะสม P กับ K เยอะเกินไปนะครับข้าวก็จะเกิดอาการแจ้ใบธงไม่ไปใบไม่ใหญ่ข้าวไม่สูงข้าวไม่โตแล้วมันจะเกิดสภาวะ ข้าวต้นเตี้ย ต้นเตี้ยกอเตี้ย เมื่อมันต้นเตี้ยกอเตี้ย รวงมันก็จะสั้น นะครับรวงสั้น เมล็ดน้อย แต่ มันไปได้ เมล็ดที่เต็มครับ คุณต้องเข้าใจตรงนี้คือเมล็ดน้อยใช่ไหมเมล็ดน้อย เช่นจากคุณจะได้100เมล็ดคุณได้แค่50เมล็ด60เมล็ดแต่50 60เมล็ดนี้เต็มทุกเมล็ดหนักทุกเมล็ด นะครับ ต้องเข้าใจตรงนี้ก่อนว่าคุณต้องเลือกเอาระหว่างคุณชอบ เมล็ดเยอะ หรือคุณชอบเมล็ดน้อยแต่หนักทุกเมล็ดหรือพูดในภาษาแบบที่ผมอธิบายก็คือข้าวไม่มีขี้ลีบอะครับ ข้าวมีแต่เม็ดเต็มข้าวมีแต่น้ำหนัก ไม่ใช่ฟ้าว ฟ้าวก็คือเมล็ดเยอะจริงได้อุ้มได้น้ำหนักเยอะจริงนะครับอุ้มกับน้ำหนักคืออะไรก็คือรถเกี่ยวนะคุณเกี่ยวได้เป็นร้อยๆอุ้มจริงแต่อุ้มหนึ่งมันไม่ถึงเกณฑ์น้ำหนักมันไม่ถึงเกณฑ์ ก็เหมือน ข้าวที่มันขี้ลีบเยอะนะครับหรือว่าข้าวไม่เต็มแป้งไม่เต็มโครงอะนะความหมายแบบนั้น ฉะนั้น ถ้าเป็นผมจะแนะนำอย่างนี้ว่าวิธีการเช็คข้าวสะสมอาหาร อย่างลักษณะต้นนี้ คือข้าวขาดอะไรครับผมบอกก่อนอย่างนี้ เรียกข้าวว่าขาด K อ๋อไม่ใช่นะครับขอโทษผมสับสนนะครับ อย่างเงี้ยเรียกข้าวว่าขาด N นะครับข้าวขาด N ก็คือต้นเนี่ยใหญ่นะครับต้นใหญ่แต่กอดีนะครับต้นใหญ่แต่กอดี แต่ ตัวที่จะนำ K กับ N เนี่ยมันไม่ไปนะครับเมื่อไอ้พวกนี้ไม่ไปปุ๊บ ข้าวมันก็จะออกอาการแบบแจ้ๆนะครับ จากจะให้กอมันเดินเต็มที่มันก็เดินไม่เต็มที่ จะให้มันสูงกว่านี้มันก็สูงไม่ได้นะครับ เพราะตัว K นะครับกับตัว P มันเยอะนะครับฉะนั้น N เนี่ย ใส่ได้ก็ต่อเมื่อข้าวคุณเนี่ยมีอาการเป็นใบแบบนี้เลยครับอย่างเงี้ยคุณใส่ N 40 ก็ได้นะครับหรือว่าใส่ไนโตรเจนไปเลยเนี่ย1ลูกนะครับใส่ได้เลยแบบนี้ใส่ไนโตรเจนได้เลยนะครับ โดยที่ไม่ต้องผสมสูตรก็ได้แต่ผมก็จะผสมสูตรเหมือนเดิมแหละสูตรผมไม่ได้ชอบงามขนาดนั้นนะครับผมชอบแบบนี้แหละ แล้วเดี๋ยวเขาก็ค่อยๆโตของเขาไปเองตอนนี้ผมปล่อยแห้งอยู่นะครับ ก็เดี๋ยวก็คงใกล้ขึ้นน้ำแล้วนะครับ ขึ้นน้ำเราก็อย่างที่บอกนะครับขึ้นน้ำก็รอ85ผม40วันก่อนนะครับ การสะสมอาหารเนี่ย ผมต้องบอกว่า ตัว N เป็นตัวหลัก ในการที่จะดึง ไม่ว่าจะเป็นธาตุรองธาตุเสริม ไม่ว่าจะเป็นปุ๋ย PK N เนี่ยเป็นตัวดึงเข้าไปสะสมในต้นทั้งหมดครับ ฉะนั้นคุณก็ต้องคิดเอาว่า ถ้าคุณใส่ N เพียวๆในรอบแรกเลย P กับ K คุณจะหมดในรอบที่2ฉะนั้น ผมถามก่อนว่า ถ้าคุณใส่ไนโตรเจนอย่างเดียวในรอบแรกปุ๊บ ไนโตรเจนจะไปทำงานดึง P กับ K ในรอบ ที่คุณเก็บเกี่ยวมาใช้แล้วหมด แล้วคุณบอกว่าคุณจะเอา NPK 3 ตัวมาใส่ในรอบที่2ใช่ไหมครับผมถามก่อนว่าข้าวทันกินไหมครับ ข้าวทันดึงตัวกลางกับตัวท้ายมาทันกินไหม ปุ๋ยตัวกลางกับตัวท้ายคุณที่ใส่ให้มันรอบ2เนี่ย มันดึงมาทันไหม คุณคิดเอา ธาตุอาหารตัวกลางกับตัวท้ายใช้ระยะเวลาในการดึงเข้าต้นหรือว่าสะสมอาหาร30วันนะครับ ส่วน K เนี่ย10วันเนี่ยหมดแล้วนะครับแดกแล้วก็หมดแล้วด้วย ฉะนั้นคุณคิดเอาคุณตามสิ่งที่ผมคิดเอานะครับว่า คุณใส่ตัวหน้าเข้าไปตุ๊บ ตัวหน้ามันจะไปทำงานแล้วก็ดึงตัวกลางกับตัวท้ายสะสมเข้าไปปุ๊บ แล้ว เราจะมั่นใจได้ไงว่าในนาเราเนี่ย ตัวกลางกับตัวท้ายมีเยอะมีน้อยแค่ไหน คุณใส่เพิ่มเข้าไปเพื่อให้มันสะสมไว้ในดินไม่ดีกว่าเหรอตัวกลางกับตัวท้ายอะ แต่อันนี้ไม่ใช่คุณแบบใส่แต่ไนโตรเจนไนโตรเจนเพื่อให้ไนโตรเจนมันไปดึงตัวกลางกับตัวท้ายให้หมดไร่หมดนาไป ในรอบที่1รอบที่2รอบที่3บางคนก็ใส่ไนโตรเจนหนักเข้าไปอีก ยิ่งคุณใส่ไนโตรเจนมากเท่าไหร่ไนโตรเจนจะไปดึงตัวกลางกับตัวท้ายในนาคุณมากเท่านั้น แล้วดึงมากเท่านั้นคุณก็ไม่เคยเติมที่จะเติมมันกลับไปเลยเอามันมาใช้อย่างเดียว ข้าวพวกคุณถึงได้แย่ลง ทุกๆครั้งที่ทำนาไงครับ คุณเคยทำนาแล้วดีขึ้นทุกๆปีไหมหรือว่าคุณทำนาแล้วมันแย่ลงทุกปี ผมให้คุณมองภาพแบบนี้ดีกว่า นี่แหละครับคือการสะสมธาตุอาหารตัวกลางกับตัวท้าย ไว้ในดิน นะครับ ไม่ใช่ว่าสักแต่จะเอามันออกไปอย่างเดียวถ้าคุณอยากจะเอามันออกไปอย่างเดียวแบบไม่ต้องสะสมไว้ในดินเลยคุณก็ใส่แต่ K ใส่แต่ N N N ก็คือตัวยูเรียตัวหน้าคุณใส่แต่ยูนะตัวยูเรียตัวหน้าไปอย่างเดียวพอ นะครับ เพราะคุณไม่ต้องการสะสมธาตุอาหาร ไว้ในดินก็คือตัวกลางกับตัวท้ายคุณไม่ต้องการให้มันมีคุณก็ใส่แต่ไนโตรเจนไปเลยครับใส่เข้าไปใส่เข้าไป แล้วเมื่อคุณใส่ไนโตรเจนเข้าไปเยอะๆใส่เข้าไปเยอะๆปุ๊บ ข้าวคุณมันก็จะพุ่งเขียวโต แต่สักพักหนึ่ง มันจะเริ่มดีได้แค่ช่วงแรกๆหรือว่าฤดูกาลแรกๆจากนั้น ฤดูกาลต่อไปต่อไปข้าวคุณมันก็จะเริ่มเรียว เรียวต้นเรียวโคนเรียวปลายไม่เดินกอไม่เดินกาบ นั่นแหละครับเรียกว่า ข้าวขาดตัวกลางแล้วตัวท้ายแล้วครับเรียกว่ามันหมดจากการสะสมไว้ในดินแล้วฉะนั้นมันมีวิธีแก้อยู่2อย่าง คุณจะเติมขี้หมูขี้งัวขี้อะไรก็แล้วแต่อันนั้นเรียกว่าเติมอินทรีย์วัตถุอินทรีย์วัตถุจะไปเลี้ยงแบคทีเรียเลี้ยงทุกอย่างในดินเพื่อให้ดินเนี่ยเกิดความร่วนซุยเกิดประโยชน์เกิดแบคทีเรียที่สามารถไปย่อยสลายดินแล้วก็ปลดปล่อยธาตุอาหาร NPK ที่ตกผนึกอยู่ในดินเข้ามาใช้ในต้นพืชต่อแต่มันช้าไงครับมันใช้ระยะเวลาหลายปีครับแบบนั้น และคุณก็ไม่เคยเติมไม่เคยทำแม่งก็ชิบหายหมดแล้วครับทีเนี้ย เพราะว่าไม่ทันแดกเจ๊งก่อนเข้าใจคำว่าเจ๊งไหมเงินลงทุนเราหมดก่อนที่ดินจะดี นี่แหละครับคือหลักการคือเงินหมดก่อนที่จะดินจะดี ส่วนสูตรเทคนิคผมคือ รอบแรกเราใส่ไปเลยนะครับ NPK ก็สูตรที่ผมแนะนำมาแหละครับ NPK 46001 ลูก 16 20 0 1 ลูก 15 5 22 สูตรที่ได้ 46-15-20 ได้3ตัว ยูเรียหนักด้วยนะครับหนักยูเรียตัวหน้าเหมือนเดิมเห็นไหมครับได้ยูเรียตัวหน้าก็เยอะแล้วได้สูตร ติดไว้สะสมไว้ในดินแล้วก็ลำต้นอีก ปานกลาง ก็ใส่แบบนี้ไปเลยครับรอบ1รอบ2รอบ3ใส่ไปเรื่อยๆมันก็เอาออกมากินเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆเท่ากับคุณใส่ไนโตรเจนไปเท่าไหร่มันก็จะดึงตัวกลางกับตัวท้ายแบบนี้มาเรื่อยๆยิ่งไนโตรเจนเยอะยิ่งฤดูฝนยิ่งฤดูร้อนข้าวยิ่งสงเคราะห์แสงเก่งเท่าไหร่มากเท่าไหร่ข้าวคุณก็ยิ่งดึงปุ๋ยสู่ตัวกลางตัวท้ายเข้ามาใช้เรื่อยๆ แล้วยิ่งบำรุงดินยิ่งบ้าไปกันใหญ่เลยครับคราวนี้งามไม่หยุดไม่หย่อน นะครับวิธีทำข้าวคิดตรงนี้ให้ออกนะครับ ส่วนเรื่องดินเสมอไม่เสมอเดี๋ยวเราค่อยคุยกันนะครับเพราะว่าการถากหน้าดินมากจนเกินไปข้าวก็จะแจ้แคะกันนะครับไม่ใช่ดีเสมอฉะนั้นฝากไว้ให้คิดด้วยนะครับ เอาแค่พอดี ถากแต่งแค่พอดีเป็นรุ่นๆไม่จำเป็นต้องทำให้เนียบในครั้งแรกนะครับค่อยๆไล่ค่อยๆทำไป ค่อยๆให้มันเสมอค่อยๆแต่งค่อยๆให้มันดีไป ไม่ใช่สักแต่จะแต่งให้ปีนี้มันเสร็จในปีเดียวฉะนั้น ดินคุณมันก็จะไม่โตเลยข้าว แจ้แคะแกนไม่เดินกอไม่เดินกาบไม่เดินอะไรเลย วันนี้ก็ฝากไว้ให้คิดนะ ว่าการเติม NPK ไม่ใช่พืชกินไม่หมดแล้วมันจะสูญเสียไป แต่มันใช้การสะสมไว้ในดิน นะครับไว้ในอินทรีย์วัตถุที่อยู่ในดินคุณ วันนี้ก็ฝากไว้ให้คิด ส่วนเรื่องแมลงบัว เชื้อรา ผมไม่เจอผมไม่เป็นนะครับก็บอกก่อนว่าถ้าผมไม่เจอผมไม่เป็น ก็เพราะว่าเราทำทุกอย่างตามกำหนดตามเวลาครับมันก็เลยไม่เกิดไม่เป็นอะไรนะครับอย่าพูดเลยว่ามันไม่มีการระบาด คุณฉีดให้ถูกใส่ให้ถูกสิครับ ถึงมันมีการระบาด มันก็จะลดจากหนักเป็นเบา มันไม่ใช่มาถึงปุ๊บมันเจาะเข้าต้นแล้วมันเป็นตัวอย่างกับงูออกลูกนั้นซะเมื่อไหร่ล่ะครับ มันใช้การลอกคราบใช้การวางไข่ใช้การเป็นดักแด้นะครับ ยาก็มีถมเถไปยาลอกคราบยาคุมไข่ ยาคุมตัวอ่อนตัวแก่ ยาทำให้มันเป็นอัมพาตพิการเดินไม่ได้กินไม่ได้ขยับไม่ได้วางไข่ไม่ได้ยาเป็นหมงเป็นหมันก็เยอะแยะนี่ครับแต่คุณไม่สรรหาเอามามิกเอามาใช้กันเองจะให้ผมบอกทุกตัวมันก็ คุณก็บอกว่าลงทุนเยอะต้นทุนเยอะ อ้าวแล้วคุณทำในฤดูหนาวเนี่ย การที่คุณบอกผมว่าผมลงทุนเยอะแล้วคุณลงทุนน้อย คุณไถใหม่ปั่นใหม่ทิ้งทำไมล่ะครับ ก็นี่ไง แล้วมันไม่หนักต้นทุนมากกว่าผมเหรอครับ ผมค่อยๆไปใส่ยาเยอะก็จริงแต่ผมค่อยๆทำค่อยๆดูแลของผมไปผมก็ไม่เห็นเจอปัญหาอะไรนี่ครับ และโดยเฉพาะที่85แปลงนี้บอกเลยว่าโคตรจะลงทุนน้อยเลย เนี่ยปล่อยแห้งแล้วด้วยเนี่ยปล่อยแห้งแล้วข้าวตอนแรกหงอมแหงมล็อกแรกล็อกแรกเนี่ยยังบางอยู่เลยยังกระนาดำเนี่ยเห็นไหม ผมก็ไม่ได้ซีเรียสนี่ เดี๋ยวคุณดูแล้วกันว่า85ผมลงทุนเท่าไหร่นา3ไร่แล้วจะได้กี่ตัน จะบอกว่าได้ไร่ละตันขึ้นมาแล้วก็โอ้ ผมก็จะพูดได้เต็มปากครับทำนากระจอกอีกแล้วนะทำนาไม่ได้มีอะไรที่มันมากมายเลย แล้วทำนายังไงแม่งก็เหมือนเดิม ดินเหมือนเดิมข้าวเหมือนเดิมมันก็ได้เหมือนเดิมครับจนกว่าเราจะเอาพันธุ์ใหม่ๆมาทำแล้วก็เรียนรู้มันไป ก็เหมือนที่บอกว่า5451รอบแรกผม ได้ตันนิดๆรอบ2เพิ่มขึ้นมาต้องเกือบ30ถังต่อไร่ผมว่า มันทำให้เรารู้นะว่าเราพัฒนาอะไรไปได้เราสามารถเติมแต่งเราสามารถ ขยับเขยื้อนอะไรได้บ้างนะมันสอนเราตรงนั้นนะ ฉะนั้นไร่ละตัน50ไร่ละ2ตันเนี่ย ผมว่าต้นทุนมันต้องมี 6,000 นะครับต่อไร่ เพราะว่าผมลงทุนแค่ไร่ละ 4,500 ครับสูงสุดของการทำนาผมรวมทั้งค่ากินค่าเกี่ยวค่าทุกอย่างมันก็อยู่ที่ราคาไร่ละ 4,500 ครับสูงสุดแล้ว ส่วนไร่ละ 6,000 นี่มันต้องลองครับ ว่างๆลองทำสัก2ลองทำให้สัก5ไร่นะครับลงทุนไร่ละ 6,000 เนี่ยดูที่มันจะได้กี่ตันนะครับ ก็วันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนขอบคุณมากครับ